สวัสดีครับเลาะเป็นเลาะมาแล้วพี่น้องนะครับ เลาะเป็นเลาะ channel นะครับรวมไปถึงเลาะเป็นเลาะแฟนเพจ มื้อนี้นะครับพาพี่น้องมาทางอำเภอ ม่วงสามสิบจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ มื้อนี้พามาเบิ่งงัวงามพี่น้องนะครับทั้งงามทั้งใหญ่นะครับแล้วก็เป็นเป็นงัวถือว่าเป็นงัวที่ยัง ยังสดอยู่นะครับเพราะว่าเพิ่นเพิ่ง ให้ลูกแค่สองตัวนะครับ เป็นงัวลูกติดกับแม่อายที่เราซื้อมานะครับ นี่นะครับแม่มันเป็นแองกัสได้เนาะอายเนาะนี่
แองกัสครับ
คอกนี้ผมเคยมามาถ่ายทำคลิปไปรอบหนึ่งแล้วนะครับแต่ว่าผมคือจำชื่ออายบ่ได้เนาะ
อันนรงค์เสือพันธุ์ครับ
โอ้พี่ณรงค์เชื้อพันธุ์อยู่บ้าน
ครับผมอยู่บ้านสังมิง
สั่งมิงตำบลหนองเมืองแม่นบ่นี่
แม่นครับตำบลหนองเมือง
ตำบลหนองเมือง อ่าอำเภอม่วงสามสิบจังหวัดอุบลราชธานี ผมเคยมาคุยกับอ้ายแล้วไปคลิปหนึ่งแล้วนะครับ คนกะมักหลายนะครับอ้ายเล่ามักงัวแห้งนะครับได้ออกมาเฮ็ด อ่ามองอยู่มองนอนเฝ้างัวอยู่คอกงัวเลยนะครับนี่นะครับนี่มีคนชมมาหลายตัวหลายมีคนมักหลาย <laughs> มาคำว่าคำจาอ้ายนํนะครับนี่ เริ่มต้นเดิมที่นะอ้ายซื้อแม่มันมาเป็นบ่แม่นี่นี่
ซื้อซื้อแม่กับเพิ่นนี่ละมา
โอ้ซื้อแม่แม่เป็นแม่แองกัสกับเพิ่นนี่
แม่ แม่น
ลูกติดมาประมาณจักเดือนเพิ่นอายุตอนนั้น
เป็นลูก ตอนนั้นประมาณแปดเก้าเดือนนี่ละ
ประมาณแปดเก้าเดือนแม่นบ่
แม่นตอนมามาโตโตซ้ำลูกนี่ล่ะ
โอ้
ตอนมาแต่เป็นตัวเมีย
นี่ลูก อืมอืมอืม
นี่แบบนี้เลยแบบบ่มีเขาเลยมานี่
มาแบบนี้เลยบ่บ่มีเขามาแบบนี้เลยนี่เธอก็บ่มีเขามาเลยแม่นบ่นี่
มาแบบบ่มีเขาเลย บ่มีเขาเลยงัวบ่ได้เฮ็ดหยัง
โอ้ อืมอืมนี่นี่นี่
โลนมาเลยหัวหลุนหัวหลุนเขาเอิ้นว่างัวหัวหลุน
โอ้นี่ งัวหัวหลุนนี่นี่นี่แม่มันเด้อพี่น้องเด้อนี่ แม่มันนี่อ้ายเราซื้อมาตอนนั้นซื้อมาหลายปานใดนะอ้ายโคมนี่
ซื้อมาตอนนั้นมันกำลังสิแพงมันซื้อมาหกหมื่นหกหมื่นห้า
หกหมื่นห้าแม่นบ่
ครับผมสองตัว
สองโตแล้วบัตตานี่ กามามี
มันมีมันมีลูกไส้
เธอนั่นบ่
แมน
มันมีลูกชาย
ลูก แมน
เออ
มาอยู่นี่ก็ได้ลูกไส้
ครับ
กับผู้ใหญ่บ้านออดลูกเพิ่นมาซื้อไปเป็นพ่อพันธุ์
โอ้
ตอนนี้เพิ่นก็เอาไปทางอื่นแล้วล่ะ
อืมอืมอืมขายไปหลายบันไดตอนนั้น
แต่ ขายไปสองหมื่นสองหมื่นหก
ขายไปสองหมื่นหกงวดจักเดือน
งัวหกเดือน
งวดหกเดือนเนาะ
ครับผม
โอ้หกเดือนสองหมื่นหกก็ถือว่าได้ได้ดีเนาะ
ได้ตัวนั้นได้
เออ มาตอนนี้ตัวลูกติดมานี่ เจ้าของเก่าเพิ่นบอกอยู่บอกว่า เขาผสมพ่อพันธุ์ตัวใดมานี่
บ่ครับ
บ่ได้บอกเลยเฮาก็บ่ฮู้คือกัน
บ่ฮู้คือกันเพราะไปซื้อกับงัวพ่อค้า
ว่า เฮาก็บ่ฮู้มันเป็นบามันหรือเป็นแองกัสแม่นบ่
มัน มันเขาว่าเป็นบามันอยู่อันผู้เขาขายเป็นบามันพา
อืม อืม คือพ่อเธอเนี่ยเพิ่นบอกว่าเป็นบามันพา แล้วมาอยู่กับอ้ายนี่สมได้จักโตแล้วนี่
จริงๆแล้วนี่ตัวนี้เป็นตัวที่สามเด้
ฮะ
บักนี่เป็นตัวที่สาม
ตัวที่อยู่ในคอกนี่เป็นตัวที่สาม
แมน
ตัวแรกไปใส่
ตัวแรกเป็นล่ำปีตายตัวที่สองก็ขาย
ตัวที่สองเป็นตัวผู้หรือตัวเมีย
ตัวผู้นี่แหละจังว่าได้เอื้อนว่าบักสามมันได้ลูกลูกตัวผู้
โอ้โอ้โอ้ชื่อบักสามเนาะ
แมนซื้อบักสามนี่
ตัวแรกเป็นตัวเมีย
ตัวผู้
ตัวผู้เป็นลำปีตาย
แมน
ได้จักมือตาย
สิบเก้ามือ
สิบเก้ามือ
ครับผม
ตัวสองกับเป็น
ตัวผู้
ตัวผู้ไอ้ผสมสายพันธุ์อย่างตอนนั้นที่ขายไป
ก็สมบามัน
สมบามันแม่นบ่
แมน
ขายไปหลายปันใด ตัวที่สอง
มันมันถือกอะมันขายแค่หมื่น
แม่นบ่ โอ้ขายขายหมื่นขายเป็นงัวเนื้อ เออแล้วตัวนี้อายุจักเดือนนี่
แมน ตอนนี้ได้ มันออกเดือนกุมภา
กุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหา
ห้าเดือนหกเดือน
ห้าหกเดือนเนาะ
ครับ
แม่เพิ่นบ่ทันได้สมแม่นบ่ตอนนี้
ย่างย่าง
โอ้แสดงว่า
ลูกสามแล้ว
ลูกสามแล้วพี่น้องลูกสามแล้ว
นี่แหละให้ซื้อว่าบักสามเนี่ยตัวที่สาม
โอ้บักสามแต่ว่างัวยังสดดีเนาะ เลี้ยงงัวจังใดนี่ให้กินอาหารเสริมอยู่บ่ช่วงนี้
บ่
บ่ได้กินเลย
หญ้าก็หญ้าแบบหัวหน้าเห็นนั่นล่ะ
<laughs> โอ้แล้วแต่
<laughs> ปูหญ้าหญ้าล่ะ
แล้วแต่สิเกี่ยวได้เนาะหญ้าไหวน้ำแน่เออหรือหญ้าน้ำคันแท่หน้าน้ำแน่
แม่น เพราะว่าช่วงนี้มันมันหญ้าก็เริ่มจากอยากอืดแหน่มันมันเศร้าอยากปรุง
อยากอืดแม่นบ่ อืมอืม
มันบ่ค่อยมีหญ้าอ่อนแล้วเดี๋ยวนี้มีหญ้าเฒ่า
อืม อ๋ออ๋ออ๋อ
ๆหญ้าเขาเจ้าถมที่ไว้ เขาเจ้าให้ไปเอา
เออก็พอได้ให้งัวกินเนาะนี่
ครับน้ำคันแท้น้ำหน้าบอนเขาเจ้า สีดยุกสีดยาบ่ได้ไปใกล้ดอก
อืมอืมอืม
ได้กินหญ้าแบบน้ำเดินจังซี่ล่ะแบบเขาเจ้าถมที่ไว้
อืมอืมอืมลูกสามแล้วเด้นี่นะครับแต่ว่างัวยังสดดีเหลือเกินนะครับเนี่ยก็ใหญ่แห้ง ไอ้สูงหลายปานใด พี่ณรงค์
ร้อยห้าสิบเจ็ด
ร้อยห้าสิบเจ็ด
ครับ
บ่แม่นมันสูงกว่าไอ้บ่นี่
มัน สูสีนี่ละ
<laughs> มีร้อยห้าสิบห้าบวกเนาะนี่เนาะ
แม่นร้อยห้าสิบห้าบวก
หรืออาจสิฮอดหกสิบก็จะบ่จักนี่แต่ว่ามันมันอยู่บนคอกมันสูงเนี่ยจังหน่อยเนาะ
แม่นเพราะว่า มันอยู่เทิงขอบมันก็สูงแน่อยู่
เออเออแต่อยู่ประมาณนี่แหละร้อยห้าสิบห้าถึงร้อยหกสิบนี่แหละเบิ่งขาขากับบักใหญ่นึงนะครับนี่นี่นี่ เป็นหัวหลุนนะครับหลุนแต่กำเนิดเด้อ หลุนแต่เกิดนะครับ
งัวนี่บ่ได้แปะปรุงแต่งหยัง
บ่ได้ปรุงแต่งหยังนะครับ
อ่ามันจะมากินกล่องเลยบาดนี้ <laughs> อ่ากินกินหญ้ากินเฟืองนี่แล้ว
กิน <laughs> กินแต่หญ้าสดเนาะ นี่เนาะกินแต่หญ้าสด นี่นี่ลูกมันนี่ลูกมันปกตินี่คันซ้ำนี่ขายหลายปานใดนี่
ปกติถ้ามันแพงมันก็หลักสองพุ่นแล้วสองหมื่น
เอาซุมือนี่เด้
ซุมื้อนี่มัน บ่อยากเว้าดอกมันน้ำตาสิไหล
น้ำตาเสียไหล เขาให้พ่อเก้าพันบ่นี่เอา
บ่เขาบ่กล้าให้ปานนั้นดอก
บ่ถึงบ่ อู้บ่บ่ถึงบ่
ครับ จังว่าแพงแพงไว้ถ้าเบิ่งซะถ้าสิ แต่นี่ซื้อมาสองหมื่นนี่แม่นี่
เอออันอัน ตัวน้อยนี่ซื้อโอ้ตัวไว้ตัวละสองหมื่นก็ได้
อ่า ครับ
มามื้อนั้นยังน้อยๆอยู่
ครับ
อ้วนขึ้นบ่นี่อ้วนขึ้นหลายเนาะนี่เนาะ
มัน มันกินยาวิตามินดีฮอดแสดหลาย <laughs>
<laughs> โอ้คักหลายคักหลาย
เลี้ยงงัวบ่เคยบ่เคยปั่นหญ้าบ่เคยคัดหญ้านะ
เออเออกิน
ได้หยังมา
กินสุอย่างที่เป็นหญ้าเนาะ
เบิ่ง เบิ่งที่ออกมาลามนี่หญ้าแถวนี่ถ้าออกมามันบ่ได้ปลงเด้นี่
โอ้นี่พี่น้องเบิ่งเด้อนี่ กะพามาเบิ่งของสวยๆงามๆมันติดตาก็เลยพามาเบิ่งอีกรอบนึงนะครับนี่
สนใจก็มาเอาปลาแม่นี่
สนใจก็มาเอาไปเนาะนี่ครับโคมนี่
อ่า โคมนี่
เออโคมนี่เนาะนี่ นะครับ งามใหญ่พี่น้อง เบิ่งเอาตีละนะครับนี่
ไม่สองเมตรบ่ว่าดอกทั้งทั้งยาวนี่
สองเมตร
แม่น
ปืดปืดเอาเบิ่งเอาเบิ่งนี่
คือว่า คือว่าสองเมตรนี่
บ่ได้ออกมาจากคอกเด้อเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ให้เบิ่งข้างในนี่แหละมันชัดเจนอยู่นี่เบิ่งทีละเกือบ
นี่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 
เกือบฮอดหลังคา
นี่เบื้องห้องคอกสามเมตรเบื้องหัวกับก้นมันนั่นเออ
คอกสาม <coughs> คอกสามเมตรนั่นบ่
คอกสามเมตรทั้งนั้น
เกือบ
ห้องสามเมตรน่ะ
เกือบ อันถึงอีกข้างนึงเลยเนาะนี่เนาะ ขั้นยืนกลางขาออกนี่คือถึงข้างเลยนะ <laughs>
บ่แต่งว่าก็ตามตามมันอยู่นี่ล่ะ
เออตามมันอยู่นี่แหละนี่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  ปาด
บ่ได้ยืดบ่ได้หดดอกมันก็อยู่ของมันล่ะบ่ได้ตื่นเต้นดอก
อืม บ่ได้ยืดบ่ได้หดเนาะ ผู้ใดมักก็มาเอาไปเนาะไอ้เนาะนี่
เอาเอา
เอา
พิกัดอยู่นี่ล่ะบ้านน้อยดอนสวรรค์
อ้าวบ้านน้อยดอนสวรรค์เอา
ทางไปบ้านน้อยดอนสวรรค์
อืมเอา
ทาง
บัดตานี้ แม่ แองกัสตัวนี้นะ มันมีลูกอีกตัวหนึ่งแม่นบ่
อยู่ในท้อง
โอ้ตอนนี้อยู่ในท้องตัวหนึ่ง
อยู่ในท้อง
ตัวนั้นผสมบามันไว้บ่หรือสมแองกัส
สมซุ่ม บีดเด้อล่ะ
โอ้สมบีบ
แม่น
สมบีบไว้
สายเลือดบีด
แล้วลูกเธอมีอีกอยู่บ่ที่ใหญ่แล้วแม่ดำนี่
ขาย
ขายแม่นั่นเด้แม่นั่นบ่แม่นบ่
แม่นี่แม่นี่เป็นเป็นแม่ตัวที่สามเป็นลูกตัวที่สามแม่น
โอ้ลูกเธอแม่นบ่โอ้มาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งพี่น้องนี่ คือใจจริงน่ะผมมักแม่นี่ มันมีขาวผมว่ามันเป็นว่ากิวแล้วว่าบ่แมน นี่ มันบ่แม่นว่ากิว
บ่มีบ่เคยได้ยินนะว่ากิวนี่
บ่
แม่น
แต่ว่าแองกัสมีเขาไหมนี่
ลูกบามัน
ลูกบามันแต่ว่า
เออแม่แองกัดพ่อพ่อที่เป็นบามัน
ใหญ่แห้งเด้ ใหญ่คือกันแต่ว่าจอยนะจังหน่อยนะตัวนี้ลูกมันหีดนมเนาะ
จอยลูกมันกินนม ลูกอีหลาลูก
ลูกมันบักอ้วนนึง เอาลูกขึ้นเบิ่งลูกเด้อ
ลูกเด้อ
ลูกขึ้นเบิ่งเด้อนี่
ไปไปแล้วลูกละ
แม่นี่ก็อยากได้นี่เราบอกท่านอยากขาย
จะเป็นมาคุ้มให้ลูกมันว่า
เบิ่งดีละนี่ นี่ลูกแม่หลักที่เราซื้อมาตอนนั้นเป็น
แม่นี่มันเชื่องอีหลีนี่
อืมเป็นเป็นลูกตัวที่สามแม่นบ่นี่
เป็นลูกตัวที่สามของแม่นั่น
อ๋อผมว่าว่ากิวไอแล้วว่า
ลูกลูกตัวที่สี่นั่นขายไปแล้ว
บ่เคยได้ยินแล้วว่า ลูกตัวที่สี่ก็ขายไปแล้ว
ขายไปแล้ว
นี่ลูกตัวที่ห้าเบิ่งน่ะไล่ออกมาเบิ่ง บ่
ลูกมันกินนมบักนี่กินนมเก่งอีหลีเลย
บ่ ออกมาเบิ่งลูก
เอามานี่ล่ะท้อง
ชื่อบักทองว่าซั่นสองเดือนว่าติสองเดือนครึ่ง
สองเดือนกว่า
เอออ้ายบอกสองเดือนครึ่งเนาะสิ้นเดือนนี่สิ้นเดือนกันยานี่จังสิสามเดือนนี่
แม่น สิ้นเดือนนี่ก็สิสามเดือน มันออกวันที่ยี่สิบเก้านะ ยี่สิบเก้ามิถุนากินนมเก่ง
อืม
กลางคืนนอนอยู่ตวบตวบตวบ
อืมอืมอืม
จักมันนอนยามใด
ครับ สิมาคอกไอ้พ่ออิหยังก็พ่อพงบ่หรือพ่อ
พ่อพง
พ่อพง เห็น งัวยังอยู่ก็เลยแวะเบิ่งก่อนนะว่าซั่น
เพิ่นก็ขี่รถกายไปกายมานี่นะพญพงษ์กับเมียเพิ่น
บ่
มื้อเช้าลูกไผ่ก็มาหาบยาก็เมื่อ
คือสิอยู่คอกอยู่เนาะพ่อพงเนาะ
อยู่ครับเพิ่น
เออเดี๋ยวสิไปหาพ่อพงครับ
เพิ่นออกไป
เอาขอบคุณ ไอ้ณรงค์หลายๆเด้อ
ครับผมสวัสดีครับ
ก็ พามาเบิ่งแล้วรอบนึงนะครับแต่ว่า อดใจ บ่ไหวขี่รถผ่านคอกก็ต้องแวะมันงามอีหลีแม่แม่นั่นเนาะนี่ใกล้ได้ผสมแล้วมากเนาะอ้ายเนาะ
แม่นปกตินี่ มัน ถ้ามันสมบูรณ์ถ้ามันได้ออกไปกินหญ้าโดยธรรมชาติแบบนาแล้งนี่
เออเออ
บ่เกินสี่เดือนมันก็ขึ้นงัว้
โอ เฮาขังคอกหลายเนาะ
นี่เฮาขังขังตั้งแต่เดือน พฤษภาคมเนาะ
ดี
ขนาดว่านาแล้งนี่บ่บ่ แทบจะบ่ได้หาหญ้าให้เธอเลยเด้เกี่ยวเขาออกแล้วคือเอาออกไปลามน้ำครับน้ำทงหน้าเขาเจ้านี่ล่ะ
อืมอืมอืม ปล่อยลามจังซี่เลยแม่นบ่ อ๋อเอาขอบคุณอ้ายหลายๆเด้อเอาไว้
ครับผมครับผม
มื้อหน้าจังสิกลับมาแวะเล่นเยี่ยมยามถามข่าวกันใหม่
ครับผม ครับผม
ขอบคุณพี่น้องนะครับที่ติดตามเป็นกำลังใจให้เลาะเป็นเลาะนะครับพบกันคลิปใหม่นะครับพี่น้องนะครับสวัสดีครับ